สิบเก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ Netflix รายงานรายได้ไตรมาส สาม ที่ เก้าจุดแปดสาม พันล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน รายได้สุทธิเพิ่มขึ้นเป็น สองจุดสามหก พันล้านดอลลาร์จำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์เป็น สองร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ดสอง ล้านรายแม้ว่าอัตราเติบโตจะชะลอตัวลงจาก สอง ไตรมาสที่ผ่านมา บริษัทคาดว่ารายได้ทั้งปีจะเติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน หุ้น Netflix เพิ่มขึ้นกว่า สี่เปอร์เซ็นต์หลังประกาศผลประกอบการ Netflix วางแผนจะหยุดรายงานจำนวนสมาชิกในปี สองพันยี่สิบห้า โดยมุ่งเน้นการประเมินผลด้วยตัวชี้วัดทางการเงิน การยกเลิกการแชร์รหัสผ่านช่วยเพิ่มจำนวนสมาชิกได้ดี นอกจากนี้ Netflix ยังได้สิทธิ์เป็นผู้ถ่ายทอดการแข่งขันมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ของ ที เค โอ Group ซึ่งจะเริ่มในปีหน้าขยายการเสนอเนื้อหากีฬาในบริการสตรีมมิ่ง ฟังวิเคราะห์ฉบับเต็มได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ กดติดตามช่องไอเดียลงทุนไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวหุ้นใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับ